มาเรื่องใหญ่แล้วครับ ถ้าคุณคิดว่าทองคำที่ล่าสุดราคาได้พุ่งทะยานอย่างบ้าคลั่ง เฉียดระดับ สามพันเก้าร้อย ดอลลาร์มันแพงไปแล้วกำลังจะเทขาย หยุดก่อนครับ เพราะเรื่องที่ใหญ่กว่าราคาก็คือ ล่าสุดเรดาริโอเพิ่งออกมาเฉลยคำตอบที่ทุกคนอยากรู้ครับว่า ในยุคดิจิตอลแบบนี้ทำไมธนาคารกลางทั่วโลกถึงยังไล่ซื้อทองคำแทนที่จะเป็นบิตคอยน์และคำตอบของเขามันชี้ให้เห็นถึงจุดอ่อนสำคัญของบิตคอยน์ที่อาจทำให้มันไม่มีวันเป็นเงินสำรองของโลกได้ เดี๋ยวคลิปนี้แอดคิมจะมาตีแผ่ให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kim Property Live ที่จะมาพูดถึงความรู้ทางการเงินเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น อยู่กับผมแอดคิม วันนี้ผมจะมาตอกย้ำภาพที่เราคุยกันมาให้ชัดขึ้นไปอีกครับ หลังจากที่เราเห็นคำเตือนของเรดาริโอและมุมมองของสภาทองคำโลกที่บอกว่าจีนจะซื้อทองอีก สิบ เท่า วันนี้สถานการณ์มันแรงขึ้นไปอีกครับ ราคาทองพุ่งไม่หยุด และมันมีข้อมูลอัปเดตล่าสุดจากทั้งสองแหล่งออกมาพร้อมกันพอดี ซึ่งมันจะทำให้คุณเข้าใจเลยว่าเกมนี้มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นจริง ๆ ครับ ตอนนี้ต้องยอมรับความจริงกันก่อนนะครับว่า ราคาทองคำมันพุ่งขึ้นมาจนน่าตกใจจริง ๆ แค่ไม่กี่สัปดาห์จาก สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ ตอนนี้วิ่งไปเฉียด สามพันเก้าร้อย ดอลลาร์แล้ว ซึ่งมันก็ตอกย้ำคำเตือนของเรดาริโอเป๊ะๆเลยว่า ไอที่ราคาทองมันวิ่งขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่ภาวะกระทิงปกติ แต่มันคือไข้ที่บอกว่าระบบการเงินโลกกำลังป่วยหนัก แต่ pain point หรือจุดที่คนเจ็บปวดกันตอนนี้คืออะไรครับ คือพอเห็นราคาสูงขนาดนี้ นักลงทุนรายย่อยส่วนใหญ่ โดยเฉพาะฝั่งตะวันตก เริ่มใจไม่ดี เริ่มคิดว่านี่มันฟองสบู่หรือเปล่า ขายทำกำไรก่อนดีกว่า ราคามันสูงเกินไปแล้ว และอีกคำถามที่ตามมาก็คือ ในยุคดิจิตอลแบบนี้ทำไมเราต้องกลับไปหาของเก่าอย่างทองคำด้วยทำไมไม่ไปบิตคอยน์ที่เขาเรียกว่าเป็นทองคำดิจิตอลล่ะ และนี่คือจุดที่เรื่องราวในวันนี้จะเข้ามาเปลี่ยนเกมครับ เพราะในขณะที่รายย่อยกำลังสับสนและลังเล ข้อมูลล่าสุดจากสภาทองคำโลกกลับชี้ว่า มือที่มองไม่เห็นหรือธนาคารกลางทั่วโลก ได้กลับมาไล่ช้อนซื้อทองคำอย่างหนักอีกครั้ง และในขณะเดียวกัน เรดาริโอก็ออกมาอธิบายด้วยตัวเองเลยว่าทำไมมือที่มองไม่เห็นเหล่านั้นถึงเลือกทองคำไม่ใช่บิตคอยน์ครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อมูลร้อนๆจาก World Gold Council หรือสภาทองคำโลกกันก่อนเลยครับ ข้อมูลล่าสุดที่เพิ่งออกมาเมื่อวันที่ สาม ตุลาคมนี้เอง ยืนยันว่าแรงซื้อทองคำของธนาคารกลางในเดือนสิงหาคม กลับมาร้อนแรงอีกครั้ง หลังจากที่แผ่วไปในเดือนกรกฎาคมจนหลายคนใจเสีย คิดว่าธนาคารกลางเลิกซื้อแล้วหรือเปล่า ล่าสุด ดับเบิลยู จี ซี บอกว่าไม่จริงครับ ในเดือนสิงหาคมธนาคารกลางทั่วโลกกลับเข้ามาซื้อสุทธิอีก สิบห้า ตัน มันเหมือนกับทีมฟุตบอลที่พักครึ่งเวลา แล้วกลับลงมาบุกหนักกว่าเดิมในครึ่งหลังครับ แล้วใครคือคนซื้อหลัก ก็หน้าเดิมๆเลยครับ คาซัคสถานซื้อเพิ่ม แปด ตัน ตุรกี เช็ก และที่สำคัญที่สุดก็คือจีนครับ ธนาคารกลางจีนรายงานการซื้อเพิ่มอีก สอง ตัน ทำให้เป็นการซื้อต่อเนื่องเป็นเดือนที่ สิบ ติดต่อกันแล้ว โอ้โห นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า ไม่ว่าราคาจะขึ้นไปสูงแค่ไหน ยุทธศาสตร์การสะสมทองคำเพื่อลดการพึ่งพาดอลลาร์ยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งครับ ทีนี้พอเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่า ผู้เล่นรายใหญ่ที่สุดในตลาดเขากำลังทำอะไรกันอยู่คำถามที่หลายคนสงสัยก็ตามมาว่า ในยุคดิจิตอลแบบนี้ทำไมธนาคารกลางไม่ไปซื้อบิตคอยน์ล่ะ มันน่าจะทันสมัยกว่าไม่ใช่เหรอ เรื่องนี้เรดาริโอเพิ่งออกมาให้คำตอบที่ชัดเจนและเฉียบคมมากครับ เขาบอกว่าถึงแม้เขาจะมองว่าสินทรัพย์ทั้งสองชนิดนี้เป็น hard asset หรือสินทรัพย์แข็งค่าที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อและการพิมพ์เงินของรัฐบาลได้ แต่เมื่อพูดถึงการนำมาใช้เป็นเงินสำรองของชาติแล้ว ทองคำมีข้อได้เปรียบที่บิตคอยน์ไม่มีวันเทียบได้ครับ
ดาริโอชี้ไปที่จุดอ่อนสำคัญ สาม ข้อของบิตคอยน์ที่ทำให้ธนาคารกลางทั่วโลกต้องเมินหน้าหนี ข้อแรกปัญหาเรื่องความเป็นส่วนตัวและการควบคุม ดาริโอบอกว่าบิตคอยน์มันถูกออกแบบมาให้เป็นบัญชีสาธารณะ ที่รัฐบาลสามารถตรวจสอบได้ว่าใครทำธุรกรรมอะไร เขาตั้งคำถามเลยว่า ไม่มีธนาคารกลางไหนหรอกที่จะยอมรับบิตคอยน์เป็นเงินสำรอง เพราะความโปร่งใสเกินไปของมันนี่แหละครับ มันเหมือนกับคุณจะเอาเงินไปซ่อนไว้ในตู้เซฟ แต่ดันไลฟ์สดตอนกำลังซ่อนเงินนะครับ ธนาคารกลางเขาไม่ทำแบบนั้นแน่ครับ การดำเนินนโยบายการเงินระดับชาติมันต้องการความเป็นส่วนตัวและความลับในระดับสูงสุด ซึ่งบิตคอยน์ให้ไม่ได้ครับ ข้อที่ สอง ความเปราะบางของโค้ด นี่คือจุดที่น่าสนใจมากครับ ดาริโอชี้ว่าจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของบิตคอยน์ก็คือโค้ดของมันเอง เขาตั้งคำถามว่าเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าโค้ดที่ซับซ้อนนี้จะไม่ถูกแฮ็กหรือที่น่ากลัวกว่านั้นคือไม่ถูกเปลี่ยนแปลงหรือควบคุมโดยผู้มีอำนาจในอนาคต ทองคำมันจับต้องได้ครับ มันเป็นธาตุในตารางธาตุ ไม่มีใครแฮ็กมันได้ แต่บิตคอยน์มันคือโค้ดดิจิตอลที่ซับซ้อน ซึ่งดาริโอมองว่ามันมีความเสี่ยงที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ เขาถึงกับพูดไว้ว่า ขนาดกระทรวงกลาโหมยังป้องกันระบบตัวเองจากการถูกแฮ็กไม่ได้เลย มันก็คงจะไร้เดียงสาเกินไปที่จะเชื่อว่าสินทรัพย์ดิจิตอลจะปลอดภัยจากการถูกแฮ็ก และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากที่สุด รัฐบาลคือศัตรูตัวฉกาจ ดาริโอพูดประโยคคลาสสิกของเขาอีกครั้งว่า ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดของบิตคอยน์คือการที่มันประสบความสำเร็จ Bitcoin's biggest risk is being successful. เพราะอะไรครับ เพราะถ้ามันประสบความสำเร็จมากพอที่จะขึ้นมาท้าทายเงินของรัฐบาลได้ รัฐบาลก็จะพยายามฆ่ามัน try to kill it และรัฐบาลก็มีอำนาจมหาศาลที่จะทำแบบนั้นได้สำเร็จ ดังนั้นธนาคารกลางซึ่งก็คือส่วนหนึ่งของรัฐบาล จะไม่มีวันยอมรับสินทรัพย์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นคู่แข่งโดยตรงกับอำนาจของตัวเอง มาเป็นเงินสำรองหลักของชาติเด็ดขาด ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ดาริโอจึงสรุปว่าเขายังคงชอบทองคำมากกว่าบิตคอยน์อย่างมาก และมองว่าทองคำคือการเดิมพันที่บริสุทธิ์ที่สุดในฐานะสินทรัพย์รักษามูลค่า เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากครับ ว่าการเปลี่ยนแปลงระเบียบโลกครั้งใหญ่นี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการหนีออกจากเงินดอลลาร์ไปหาสินทรัพย์ทางเลือก แต่เป็นการเลือกว่าจะใช้เครื่องมืออะไรในการเอาตัวรอด และข้อมูลล่าสุดทั้งจาก ดับเบิลยู จี ซี และ Dalio มันชี้ไปในทิศทางเดียวกัน ธนาคารกลางทั่วโลกหรือผู้เล่นในระบบได้เลือกแล้วครับ พวกเขากลับมาซื้อทองคำอย่างหนักแน่น และดาริโอก็ได้อธิบายเหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจนั้นว่า เพราะทองคำคือสินทรัพย์ที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วนับพันปี มันจับต้องได้ ควบคุมได้ และที่สำคัญคือ มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อท้าทายอำนาจของพวกเขา ในขณะที่บิตคอยน์แม้จะเป็นนวัตกรรมที่น่าทึ่ง แต่สำหรับธนาคารกลางแล้ว มันมีความเสี่ยงเชิงระบบที่ยอมรับไม่ได้ ดังนั้นทางรอดที่แท้จริง จึงขึ้นอยู่กับว่าคุณกำลังถามในฐานะใครสำหรับระบบการเงินโลกและธนาคารกลางคำตอบในวันนี้คือทองคำอย่างไม่ต้องสงสัย แต่สำหรับนักลงทุนรายย่อยอย่างเราเราท่านๆ ที่มองเห็นความเสี่ยงของระบบบิตคอยน์ก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่มองข้ามไม่ได้เลยเช่นกันครับ เอาละครับ มาสรุปกันเร็วๆใน สอง นาทีนะครับ ข้อที่ หนึ่ง ราคาทองคำพุ่งไม่หยุดแล้วล่าสุดเฉียด สามพันเก้าร้อย ดอลลาร์ ตอกย้ำว่าวิกฤตที่เรดาริโอเตือนไว้กำลังเกิดขึ้นจริง ข้อที่ สอง ข้อมูลล่าสุดจากสภาทองคำโลกหรือ ดับเบิลยู จี ซี ยืนยันว่าธนาคารกลางทั่วโลกกลับมาไล่ซื้อทองคำอย่างหนักอีกครั้งในเดือนสิงหาคมนำโดยจีนที่ซื้อต่อเนื่องเป็นเดือนที่ สิบ แล้ว ข้อที่ สาม คำถามสำคัญคือทำไมธนาคารกลางถึงเลือกทองคำไม่ใช่บิตคอยน์ ข้อที่ สี่ เรดาริโอออกมาให้คำตอบชัดๆ เลยครับว่าสำหรับธนาคารกลางแล้วบิตคอยน์มีจุดอ่อนร้ายแรง สาม ข้อ คือมันโปร่งใสเกินไป โค้ดของมันอาจถูกแฮ็กหรือเปลี่ยนแปลงได้ และที่สำคัญที่สุดคือมันเป็นภัยคุกคามต่ออำนาจของรัฐบาล ข้อที่ ห้า ดาริโอฟันธงว่าทองคำคือทางเลือกที่เหนือกว่าสำหรับระบบการเงินครับ เพราะมันเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้ ควบคุมได้ และเป็นที่ยอมรับในเวทีโลกอยู่แล้ว ในขณะที่บิตคอยน์อาจเป็นทางเลือกสำหรับประชาชนที่ต้องการหนีออกจากระบบครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม และถ้าคุณไม่อยากพลาดข้อมูลสำคัญในโลกอนาคต กดสมัครห้องเรียนนักลงทุนที่จะมีข้อมูลจาก research หลักแสนมาเล่าให้ฟัง ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ LINE at Kim Property Live ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมินแล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อนี้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอด LINE มาได้ที่ แอท Kim Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.